หนึ่งร้อยสามสิบหก ฉันรู้สึกหมดแรง คิ้วของซาเจราดเลิกขึ้นอย่างแปลกใจ ฉันเองก็เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นลูกไฟก็พุ่งเข้ามาใส่ฉัน เขามองไปที่คอรัสซูแอและอูริยน ลุยเลยถ้านายคิดว่านายสามารถเอาชนะชายชราสองคนนั้นได้ ทันใดนั้นคิวก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แล่นผ่านแนวกระดูกสันหลังเมื่อเขานึกถึงมังกรน้ำแข็งที่น่ากลัวและชายชราที่สามารถทุบทำลายมังกรได้ด้วยการเหวี่ยงไม้เท้าเพียงแค่ครั้งเดียว เขาส่ายหัว ผมคิดว่ามันคงดีที่สุดถ้าเราซื้อมันจากเขา ซาเจราดรู้สึกโล่งใจจากนั้นเขาก็หันไปหามอน นายคิดว่ายังไงมอน ผมว่าอย่าดีกว่าผมยังอยากได้โรวอเจียหอมัวเพิ่มอีกสองอัน มอนพูดขึ้นหลังจากที่เขานิ่งคิดไปครู่หนึ่ง โรวอเจียหอมัวอีกสองอัน ซาเจราดพูดอย่างตื่นเต้น เราสามารถใช้จำนวนของโรวอเจียหอมัวเพื่อวัดว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วได้ ใบหน้าของคิวสว่างขึ้น ประมาณว่าระดับหนึ่งหนึ่งโรวอเจียหอมัวระดับหนึ่งสองโรวอเจียหอมัวแบบนี้เหรอครับ เขาเขย่งเท้าขึ้นเพื่อตบไหล่มอน นี่ไม่เลวเลย ซาเจราดพยักหน้า ใช่เราสามารถใช้การเรียกแบบนี้สำหรับนักสู้ระดับหนึ่งและสองได้ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการโรวอเจียหอมัวอีกมากเท่าไหร่เพื่อไปถึงระดับสี่เขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดเสริมว่านักสู้ระดับสองของเรานั้นแข็งแกร่งพอๆกับนักเวทหรืออัศวินระดับสี่ดังนั้นการเรียกแบบนี้จึงถือว่าดีกว่ามาก ผมเห็นด้วย มอน พูดพร้อมกับยิ้ม หัวล้านใหญ่หัวล้านเบอร์สองและเบอร์สามคุยกันเบาๆอย่ารบกวนลูกค้าคนอื่นพวกคุณคงไม่อยากให้หนูโกรธนะ เอมี่พูดพร้อมกับมองไปที่พวกเขาด้วยดวงตาที่เบิกกว้างพร้อมกับเหวี่ยงกำปั้นของเธอไปมาด้วยความไม่พอใจ คอรัสซูแอและอูรี่ยนหันไปมองพวกซาเจราดพร้อมกันในทันที ซาเจราดรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาในทันทีแต่มันก็ไม่ได้หยุดความกังวลของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันคือชีวิตของเขา เงียบก่อน เขารีบบอกให้ลูกน้องของเขาหยุดพูด คิวและมอนหยุดพูดในทันทีด้วยความกังวลและไม่สร้างความรำคาญอะไรอีกคิวทะลวงคอขวดที่สองแล้วและมอนก็ต้องการโรวอเจียหอมัวอีกแค่สองอันเพื่อยกระดับปีศาจลาวาจะกลับไปอยู่ที่สู่จุดสูงสุดของเกาะปีศาจอีกครั้ง ปีศาจทั้งสามคนกลับไปพูดคุยกันอย่างมีความสุขด้วยเสียงเบาๆพวกเขาปล่อยไฟออกมาแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้โกรธแม้แต่โต๊ะและเก้าอี้ก็ปลอดภัยจากเปลวไฟเมื่อลูกค้าคนอื่นๆเห็นว่าปีศาจยอมทำตามคำพูดของเด็กหญิงตัวน้อยพวกเขาจึงตัดสินใจว่าพวกเขาสามารถกินอาหารอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยพวกเขารู้สึกโล่งอกและกลับมานั่งต่อลูกค้าที่ยืนอยู่ด้านนอกประตูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้พวกเขาอ้าปากค้างและมองไปที่เด็กหญิงตัวน้อยด้วยความประหลาดใจดูเหมือนว่าพวกเขาจะกลัวเธอเธอดูน่ารักมากถึงแม้ว่าเธอจะโกรธทำให้ทุกคนอยากหยิกแก้มของเธอร้านอาหารนี้ต้องน่าสนใจมากแน่ๆพวกเขาคิดและเดินเข้ามาอย่างคาดหวังลูกค้าประจำต่างก็พากันยิ้มใบหน้าตอนโกรธของเอมี่ทำให้พวกเขารู้สึกดีพวกเขาไม่ได้เห็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักแบบนี้มานานมากแล้วพนักงานเสิร์ฟเราอยากได้โรวอเจียหอมัวอีกแปดอันซาเจราชพูดกับยาเบะมิยาด้วยเสียงที่เบาที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้พร้อมกับยกมือขึ้นพนักงานเสิร์ฟสาวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มได้ค่ะเธอพบว่าปีศาจคนนี้เชื่อฟังมากอย่างน่าประหลาดใจเขาดูน่ากลัวแต่ก็ค่อนข้างสุภาพ ร้านอาหารเต็มไปด้วยผู้คนคนที่มาช้าต่างก็ต้องยืนรอยาเบะมิยะแนะนำเมนูทั้งสองให้กับพวกเขาด้วยเมนูในมือของเธอมันอาจจะไม่สะดวกนักที่จะกินข้าวผัดจากจานในขณะที่ยืนแต่มันไม่ใช่สำหรับโรวอเจียหอมัว กลิ่นหอมที่แสนเย้ายวนลอยอยู่ในอากาศและความพึงพอใจบนใบหน้าของลูกค้าถือว่าเป็นการโฆษณาที่ดีกว่าโฆษณาไหนๆบางคนเดินออกไปทันทีเมื่อเห็นราคาไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถจ่ายค่าอาหารอย่างฟุ่มเฟือยแบบนี้ได้ไม่ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม หลายคนเลือกที่จะอยู่ต่อสามศูนย์ศูนย์เหรียญทองแดงนั้นไม่ถือว่าถูกเลยแต่มันก็คุ้มค่าที่จะลองเพื่อขจัดความสงสัยคนที่ไม่สามารถรอที่นั่งว่างได้ก็มักจะสั่งโรวอเจียหอมัว ฉันอยากได้โรวอเจียหอมัวด้วยขอเร็วหน่อยนะฉันต้องไปทำงานชายวัยกลางคนในชุดคลุมยาวสีเทาที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของร้านขายของพูดขึ้น ฉันอยากได้สองอันบางทีภรรยาของฉันอาจจะชอบชายร่างผอมสูงที่สวมชุดลำลองและรองเท้าออกกำลังใช้มือขยี้ผมยุ่งๆของเขา วิเซนนิโอถูกไล่ลงจากเตียงโดยภรรยาของเขาในตอนเช้าเขาต้องออกมาซื้ออาหารเช้าให้กับเธอทว่าการต่อสู้ระหว่างนักเวทสองคนนั้นทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีทันใดนั้นเขาก็ดีใจที่ตื่นขึ้นมารูปลักษณ์ของร้านอาหารนี้ดึงดูดเขาเข้ามาและเขาวางแผนที่จะซื้ออาหารเช้าจากที่นี่ ภรรยาของเขาเป็นเจ้าของร้านค้าสิบแห่งในลานเอเดนซึ่งส่วนใหญ่อยู่ใกล้กับทางออกเธอสามารถหารายได้ได้หลายหมื่นเหรียญจากค่าเช่าเพียงแค่อย่างเดียวเธอรวยจริงๆเขาถูกเรียกว่านักขุดทองที่ไร้ยางอายเมื่อเขาแต่งงานกับเธอถ้าบ้านเราก็หนูตกถังข้าวสาร แต่เขาไม่สนใจเขาเกิดมาในครอบครัวนักธุรกิจแต่ธุรกิจของครอบครัวนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสเขาถือว่าตัวเองโชคดีที่ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ร่ำรวยและดูดีด้วยใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา การเป็นเจ้าของที่ก็ไม่เลว เขาไม่สนใจความมั่งคั่งของครอบครัวอีกต่อไป ภรรยาของเขาค่อนข้างมีอารมณ์ทางเพศสูงและชอบออกคำสั่งกับเขาเสมอแต่นอกจากนั้นเธอก็ถือว่าค่อนข้างดีเขาสามารถใช้เงินของเธอกับอะไรก็ได้ยกเว้นผู้หญิง เขาเดินไปข้างนอกพร้อมกับกระเป๋าที่เต็มไปด้วยเหรียญทุกวันแต่เขาไม่สามารถซื้อบริการได้เพราะว่าภรรยาของเขาจ้างคนมาตามดูเขา อย่างไรก็ตามเขาจะไม่มีความต้องการอีกหลังจากที่เขามีอะไรกับภรรยาของเขาเขาจะไม่สนใจแม้ว่าจะมีเอวที่สวยมากๆมายืนอยู่ตรงหน้าเขาแม้ว่าเธอจะเปลือยอยู่ก็ตาม ฉันรู้สึกไม่มีแรงเลยวิเซนนิโอคิดอย่างหดหู่และหาวออกมาเขายุ่งอยู่ตลอดทั้งคืนเพราะภรรยาของเขาฉันต้องการยาบำรุง ได้เลยรอสักครู่นะคะยาเบะมิยาพูดพร้อมกับยิ้มแล้วเดินไปที่ห้องครัว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเพื่อโรวอเจียหอมัว แม็กสังเกตเห็นวิเซนนิโอเขาดูน่ากลัวมากร่างกายผอมๆในชุดหลวมๆหล่อเหลาและมีจมูกโด่งแต่ผิวกลับซีดขาวและถุงใต้ตาสีดำคล้ำทำให้เขานึกถึงเพื่อนของเขาที่มักจะมีผู้หญิงล้อมรอบในชีวิตก่อน หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเขาให้ความรู้สึกคุ้นเคยเขาไม่ได้มีอะไรเหมือนกับพวกนั้น แม็กดูถูกพวกเขาพวกเขาไม่ดีพอที่จะเป็นเพื่อนของเขา เขามีเพื่อนถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่ไม่มากนักเขาคุ้นเคยกับความเหงาและเริ่มชอบมันมากขึ้นเรื่อยๆ เขาดูน่ากลัวจริงๆเขาจะอยู่ได้อีกไม่นานถ้าเขาไม่สนใจปัญหาสุขภาพของตัวเอง ในหัวของเขาตัวเลขจำนวนลูกค้าใหม่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้การเฝ้ามองของเขา เขายิ้มกับตัวเองการต่อสู้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นโฆษณาที่ยอดเยี่ยมสำหรับร้านอาหารของเขา เขาสามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ภายในไม่กี่วันด้วยความเร็วระดับนี้ จากนั้นเขาก็จะปลดล็อกสูตรข้าวไก่ตุ๋น ฉันคิดว่าเอมี่น่าจะชอบอาหารจานใหม่นี้ ฉันหวังว่ามันจะมีผลพิเศษ ข้าวตุ๋นไก่เป็นหนึ่งในสามของห่วงโซ่ร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่ามันมีความพิเศษ เขาเคยกินข้าวไก่ตุ๋นแท้ๆมาก่อนในชีวิตที่แล้วของเขา แม็กเริ่มสงสัยแล้วว่าอาหารจานใหม่นี้จะมีรสชาติแบบไหนด้วยส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมจากระบบและทักษะที่สมบูรณ์แบบของเขา ขนมปังในเตาอบทั้งสองยังต้องใช้เวลาในการรอบและไม่มีใครสั่งข้าวผัดหยางโจวในตอนนี้ พักสักหน่อยเถอะ แม็กพูดกับยาเบะมิยะเขาเดินออกมาจากห้องครัวพร้อมกับโรวอเจียหอมัวสองอันสุดท้ายในมือ แม็กขอบคุณสำหรับโรวอเจียหอมัวปีศาจลาวาจะกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของนาย ซาเจราชพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนอย่างมีความสุข คิวและมอนรีบยืนตัวตรงในทันที ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งขรึมเหมือนกับหลุมศพ พวกเขาต้องทำดีกับแม็กเพราะว่าพวกเขาไม่สามารถลักพาตัวเขาไปได้ นอกจากนี้โรวอเจียหอมัวของเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นประโยชน์ มอนเองก็ทะลวงผ่านคอขวดที่สองของเขาแล้วหลังจากที่กินโรวอเจียหอมัวไปสามอัน แม็กพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณ ใจหนึ่งเขาก็ต้องการให้ซาเจราชพาลูกค้ามาให้เขาเพิ่มขึ้น อีกใจหนึ่งเขาก็พบว่าเปลวไฟของพวกเขานั้นน่ารำคาญเล็กน้อย ฉันคงต้องพูดคุยหาทางออกกับซาเจราช บางทีพวกเขาอาจจะนั่งกินข้างนอกได้ เขามองไปที่ปีศาจทั้งสองคนที่ซาเจราชพามา คนตัวอ้วนดูค่อนข้างจะฉลาดและตัวที่สูงนั้นค่อนข้างจะธรรมดา โอ้ พวกเขาเป็นเพื่อนของฉันคิวและมอน ซาเจราชพูดพร้อมกับชี้ไปที่เพื่อนของเขา กองทัพเพลิงโลกันเกิดขึ้นที่นี่และตอนนี้เลย แม็กยกคิ้วคิวมอน และกองทัพเพลิงโลกันเหรอ เขามองไปที่ปีศาจทั้งสามอย่างประหลาดใจ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นโชคชะตากันแน่ ฉันหวังว่าพวกเขาคงจะไม่ได้สร้างกองทัพเพลิงโลกันนี้ขึ้นมาเพื่อหารายได้สำหรับการกินโรวอเจียหอมัวนะ สีหน้าของแม็กดูแปลกๆเมื่อนึกภาพพวกเขาพุ่งเข้าใส่ศัตรูพร้อมกับตะโกนว่า เพื่อโรวอเจียหอมัว เขารู้สึกเสียใจกับอาเซรอสจริงๆ กองทัพเพลิงโลกัน ดวงตาของคิวและมอนเป็นประกายมันเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินชื่อนี้ แต่มันก็ให้ความรู้สึกที่ถูกต้อง ไม่มีชื่อไหนที่เหมาะสมกับพวกเขาไปกว่าชื่อนี้อีกแล้ว ไปก่อนนะแม็กเราจะกลับมากินอาหารค่ำซาเจราชพูดพร้อมกับพยักหน้าจากนั้นเขาก็ยิ้มให้กับยาเบะมิยะ จ่ายเงินแล้วเดินไปที่ประตูคิวและมอนรีบตามเขาไปในทันที หัวหน้าคุณคิดชื่อนี้ขึ้นมาได้ยังไง คิวถามอย่างสงสัยเมื่อพวกเขาออกมานอกประตู มันเป็นชื่อที่ดีจริงดีจริง มันเหมาะมาก มอน พูดอย่างตื่นเต้นพร้อมกับพยักหน้า ซาเจราชเกาหัวล้านหัวล้านของเขา ฉันยืมชื่อนี้จากแม็ก เขายอมรับและยิ้ม ตอนนี้เรามีกลุ่มของเราเองแล้ว เราต้องมีคำพูดปลุกใจ เพื่อกองทัพเพลิงโลกัน มอน พูดหลังจากที่เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง คิวส่ายหัว มันไม่สร้างแรงบันดาลใจและความฮึกเหิมเลย นายมีอันที่ดีกว่านี้ไหม ซาเจราถามคิวคิวค่อนข้างฉลาดไม่เหมือนกับปีศาจลาวาคนอื่นๆ เขาเป็นมือขวาของซาเจราชและได้รับความไว้วางใจ เพื่อโรวอเจียหอมัว คิวพูดขึ้นพร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ใบหน้าของซาเจราชและมอนสดใสขึ้นมาในทันที เพื่อโรวอเจียหอมัว พวกเขาตะโกน มอน พยักหน้า ใช่ อันนี้ดีกว่า มันสร้างแรงบันดาลใจมาก เขาพูดอย่างตื่นเต้น ซาเจราชพยักหน้าเห็นด้วย ฉันเองก็ชอบมันเหมือนกัน เขาตบไหล่คิว ตามที่นายต้องการเลยคิวจากนี้ไปนายจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเรา คิวพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณครับหัวหน้า เขาพูดตอนนี้เรายังมีกันแค่สามคนเท่านั้น แต่อีกไม่นานเราจะกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด คำขวัญของเราจะดังก้องไปทั่วทั้งทวีป และฉันจะเป็นคนเริ่มพูดมันเป็นคนแรก เพื่อโรวอเจียหอมัว พวกเขาพูดพร้อมกับหัวเราะ เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมามองมาที่ปีศาจทั้งสามแล้วก็รีบเดินห่างออกไปอย่างรวดเร็ว ที่ห้องพักภายในโรงแรมกีย่าแซลลี่กำลังพับผ้าห่มอย่างระมัดระวัง เธอทำให้รอยยับนั้นเรียบขึ้นด้วยนิ้วที่เพรียวบางของเธอ เธอพับแล้วก็หยิบมันขึ้นมาเบาๆจากนั้นเธอก็วางมันไว้ที่หัวเตียง รอยยับปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆถ้ามันไม่กระทบกับงานของฉัน แซนลี่พูดด้วยความโกรธพร้อมกับเหวี่ยงกำปั้นของเธอไปมา จากนั้นเธอก็ถอนหายใจแล้วหยิบกระเป๋าเงินของเธอออกมา ข้างในมีเหรียญมังกรเหลืออยู่แค่ สองถึงสาม เหรียญ ฉันควรจะกินข้าวผัดสายรุ้งไหมนะ แซนลี่คิดพร้อมกับมองไปที่เงินของเธอ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แม็กคุณเอายาที่คุณก็ที่รู้ว่าอะไรใส่ลงไปในโรวอเจียหอมัวใช่ไหม ความคิดนี้เข้าครอบงำเธออย่างรวดเร็ว เธอจำรสชาติแสนอร่อยของมันได้เป็นอย่างดี น้ำลายของเธอไหลออกมาทันทีแต่เธอกินได้แค่ก๋วยเตี๋ยวกับผักเท่านั้น แซนลี่สั่นหัวของเธอเพื่อสลัดความคิดนี้ออกไป ไม่ มันแพงมากฉันจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อหนี แต่ความคิดนี้ยังคงอยู่และเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแฮมที่เต็มไปด้วยรสชาติไข่นุ่มๆและข้าวแสนอร่อยที่เธอสัมผัสได้ถึงรสชาติของน้ำพุแห่งชีวิต นี่เป็นครั้งแรกที่เธออยากจะกลับบ้าน เธอเกลียดพ่อของเธอและผู้อาวุโสที่ต้องการให้เธอแต่งงาน แต่แม่ของเธอใจดีกับเธอมากแม่ของเธอคงพบว่าเธอหายไปในช่วงบ่ายเมื่อเข้ามาปลอบเธอ แซนลี่เคยเป็นคุณหนูที่มีเกียรติ แต่ตอนนี้เธอต้องมาพับผ้าห่มและได้รับเงินมาแค่ สิบสอง เหรียญทองแดงเท่านั้นหลังจากที่ทำความสะอาดห้องพักหลายๆห้องที่นี่ เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการได้รับเหรียญทองมาสักเหรียญมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากขนาดนี้ แซนลี่ทิ้งตัวลงบนเตียงแล้วเหม่อมองไปที่เพดาน ทั้งหมดที่เธอคิดอยู่ตอนนี้คือข้าวผัดสายรุ้ง บางทีตอนนี้พวกเขาอาจจะมีเมนูใหม่แล้ว เด็กสาวตัวน้อยคนนั้นน่ารักจริงๆ แซนลี่พึมพำ ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้เราขายโรวอเจียหอมัวในส่วนของตอนเช้าหมดแล้วครับ แม็กพูดด้วยรอยยิ้มกับลูกค้าที่รออยู่ข้างนอก นอกจากนี้เวลาเปิดทำการของเราก็หมดลงแล้ว กลับมาใหม่ครั้งหน้านะครับ แม็กฉันแค่ต้องการข้าวผัดหยางโจวสักจาน ชายร่างผอมสูงผอมพูดพร้อมกับยิ้ม ฉันนอนไม่หลับเลยได้โปรด ฉันเสพติดอาหารของนายมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าจะนั่งรถม้ามาถึงที่นี่ ชายอ้วนพูดขึ้นมาอย่างไม่มีความสุข นายคงไม่ให้ฉันกลับไปทั้งที่ท้องยังว่างใช่ไหม ให้ข้าวผัดกับเราสักหน่อยเถอะนะ เขาพูดถูก อีกหลายเสียงพยายามพูดขึ้นมาเพื่อออกความคิดเห็นของพวกเขา พวกเขาคิดว่าแม็กอาจจะยอมประนีประนอมถึงแม้ว่าพวกเขาจะมาสายก็ตาม แม็กส่ายหัวอย่างไม่ลังเล ขอโทษด้วยที่นี่เราเปิดปิดร้านตามเวลาเปิดทำการอย่างเคร่งครัด ไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้ เขาหันหลังเพื่อเป็นสัญญาณว่าเขาจะไม่ยอมและยักไหล่ ถ้าฉันทำข้าวผัดให้พวกคุณตอนนี้ฉันจะไม่มีเวลาเตรียมวัตถุดิบสำหรับมื้อกลางวัน มันไม่ยุติธรรมสำหรับลูกค้าที่จะมาในตอนเที่ยง ดังนั้นกรุณากลับมาให้เร็วขึ้นในครั้งหน้า เอาละฉันคิดว่าฉันคงต้องกลับมาใหม่ทีหลัง ชายร่างผอมสูงพูดอย่างผิดหวังเขาหันหลังกลับและเดินออกไป ชายอ้วนพูด แม็กนายนี่เป็นคนที่ ทันใดนั้นเอมี่ก็เดินมาหาแม็กพร้อมกับลูกแมว สมเหตุสมผล เขายิ้มแห้งและกลับขึ้นไปบนรถม้า เมื่อลูกค้าคนอื่นๆเห็นการแสดงออกของแม็ก พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากจากไป แม็กเป็นคนที่ดีจริงดีจริงยาเบะมิยาคิดเธอยืนอยู่ข้างประตูพร้อมกับมองไปที่เขาที่หล่อเหลาและอบอุ่นราวกับแสงอาทิตย์ หนวดของเขาทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่ ฉันโชคดีที่มีเจ้านายที่ดี แม็กบิดขี้เกียจเขาขายโรวอเจียหอมัวไปได้มากกว่า สองร้อย อันในตอนเช้าและมีลูกค้าใหม่ เก้าสิบห้า คนธุรกิจตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเขามั่นใจว่าจะมีลูกค้ามากินอาหารกลางวันและอาหารเย็นมากขึ้นและร้านอาหารของเขาจะเต็มในทุกๆวัน วันนี้พ่อทำให้นางฟ้าเห็ดร้องเพลงใหม่ได้ไหมคะ เอมี่ถามด้วยความคาดหวังพร้อมกับอุ้มลูกเป็ดขี้เหร่เอาไว้ในอ้อมแขนของเธอ ทันใดนั้นเสียงตะโกนอย่างเร่งรีบและแผ่วเบาก็ดังขึ้น รอก่อนแม็ก ดึงดูดความสนใจให้พ่อของเธอหันไปมองก่อนที่เขาจะได้ตอบ ชายร่างผอมวิ่งเข้าหาเขาเกียร์ของเขากระจัดกระจายอยู่ที่พื้น เสื้อผ้าหลวมๆของเขาลู่ไปข้างหลัง เขาคือวิเซนนิโอ แม็กมองไปที่วิเซนนิโอด้วยสายตาแปลกๆเมื่ออีกฝ่ายหยุดวิ่งก่อนที่จะคุกเข่าลงและใช้ฝ่ามือยันกับพื้นไว้ ขอโทษด้วยครับแต่ร้านเราปิดแล้ว แม็กพูดพร้อมกับส่ายหัว เขาดูซีดเซียวกว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อน ขาของเขาอ่อนแรงตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ดีไปกว่าแม็ก อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าแม็กจะผอมและไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งแต่เขาก็ดูดี ตาของเขามีชีวิตชีวา แต่วิเซนนิโอดูราวกับว่าเขาจะแตกสลายไปได้ตลอดเวลา มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในชั่วโมงที่ผ่านมานี้ เขาพยายามเปล่งเสียงของเขาออกมา ปิด ดูเหมือนว่าเขาจะผิดหวังเล็กน้อย แต่ใบหน้าของเขาก็สดใสขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันชอบที่มันปิด เขาพูดพร้อมกับพยักหน้า แม็กสับสนเขาเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ได้โปรดช่วย ช่วยฉันด้วย วิเซนนิโอใช้มือดันตัวขึ้นเร็วที่สุดเท่าที่ขาของเขาจะรับไหวและคุกเข่าอยู่ตรงหน้าแม็ก แม็กแข็งค้างไปในทันทีเขามองไปที่ชายคนนี้และดึงมือกลับมา คุณคุณสามารถกลับมากินอาหารตอนกลางวันได้ คุณไม่ต้องคุกเข่าให้ฉันหรอก วิเซนนิโอมองลงไปที่หัวเข่าของเขาและตระหนักได้ถึงสิ่งที่เขาทำ อย่างไรก็ตามเขาอ่อนแรงเกินไปที่จะลุกขึ้นยืน เขารู้สึกดีขึ้นด้วยวิธีนี้ แม็กคุณเอายาที่คุณก็รู้ว่าอะไรใส่ลงไปในโรวอเจียหอมัวของคุณใช่ไหม เมื่อเช้านี้แม่เสือสาวภรรยาของฉันตื่นขึ้นมาด้วยความขี้เกียจและเหนื่อยล้า แต่หลังจากที่เธอกินโรวอเจียหอมัวของคุณเธอก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมามากและคุณก็น่าจะรู้ว่าหลังจากนั้นมันเป็นยังไง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โกคุราคุโจโด โกคุราคุโจโด หนึ่ง นี่เป็นเพลงสำหรับเด็กเหรอ เออ แม็กก็รู้สึกเสียใจแทนเขาจีรงรงดูเหมือนนะว่ามันจะไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถควบคุมของในกางเกงของเขาได้ แต่เขาเป็นแบบนี้เพราะภรรยาของเขามีความต้องการสูง ยาเบะมิยะไม่เข้าใจ คุณหมายความว่าไง เราไม่ได้ขายยาที่นี่ เธอพูดอย่างจริงจัง เธอไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคุกเข่าให้แม็ก แต่เธอไม่ยอมให้ใครมาพูดถึงร้านอาหารของพวกเขาในทางที่ไม่ดี แม็กและวิเซนนิโอหันไปมองหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาก่อนที่จะแลกเปลี่ยนสายตากัน พวกเขาไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องนี้ให้เธอฟังได้ยังไง แม็กยื่นมือออกมา ให้ฉันช่วยคุณลุกขึ้นก่อนนะฉันไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไปในอาหาร ฉันสาบานด้วยร้านอาหารของฉันเลย เขาพูดอย่างจริงจัง แต่อาหารแต่ละอย่างของเราจะมีผลพิเศษและโรวอเจียหอมัวจะทำให้เลือดของคุณสูบฉีด มีอะดรีนาลีนหลั่งออกมาและเพิ่มพลังให้คุณพร้อมสำหรับการทำงาน แต่ภรรยาของเขาไม่จำเป็นต้องทำงาน เธอต้องเผาผลาญพลังงานของเธอผ่านการมีอะไรกัน คำอธิบายของแม็กค่อนข้างน่าเชื่อถือ ท้ายที่สุดก็เคยมีผู้คนจำนวนมากที่กินโรวอเจียหอมัวและมีท่าทีปกติ แม้แต่ปีศาจลาวาทั้งสามก็ไม่รู้สึกว่าถูกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ดูเหมือนนะว่าครั้งหน้าฉันจะไม่สามารถปล่อยให้เธอกินโรวอเจียหอมัวบนเตียงได้อีก วิเซนนิโอถอนหายใจจากนั้นเขาก็มองไปที่แม็กหลังจากที่เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณบอกว่าอาหารแต่ละอย่างจะมีผลพิเศษของมัน แล้วผลพิเศษของข้าวผัดหยางโจวและเมนูใหม่คืออะไร ข้าวผัดหยางโจวสามารถช่วยบรรเทากล้ามเนื้อและบำรุงร่างกายของคุณได้ แม็กพูดแล้วก็หยุดจากนั้นเขาก็พูดต่อว่าเมนูใหม่พุดดิ้งเต้าหู้นั้นดีต่อผิว ฉันคิดว่าลูกค้าผู้หญิงน่าจะชอบมัน วิเซนนิโอรู้สึกอายขึ้นมาด้วยการหยุดเพียงเล็กน้อยของแม็กแต่เขาก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน เขากำลังมองหายาบำรุงเพื่อปรับปรุงสุขภาพของเขา แต่ของพวกนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขากลายมาเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะยาชูกำลัง นี่เป็นข่าวที่น่าทึ่งมาก เขาคิดกับตัวเองเขาได้แต่มองดูภรรยาของเขากินโรวอเจียหอมัวทั้งสองอัน เธอไม่ยอมให้เขากินแม้แต่คำเดียว เขาค่อนข้างแน่ใจว่าเธอน่าจะชอบพุดดิ้งเต้าหู้นี้ เธอใช้ผงไข่มุกเพื่อทาผิวของเธอทุกวัน เขาหวังว่าพุดดิ้งเต้าหู้นี้จะเบี่ยงเบนความสนใจของเธอจากโรวอเจียหอมัวได้ ชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับมัน คุณถ้าคุณต้องการกินอาหารตอนกลางวันคุณก็ต้องมาเร็วหน่อยนะ แม็กดึงมือของเขากลับมาเขารู้สึกเสียใจกับวิเซนนิโอแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ได้แต่หวังว่าข้าวผัดหยางโจวจะช่วยเขาได้ คุณช่วยทำข้าวผัดหยางโจวให้ฉันได้ไหม ฉันเกือบจะไม่สามารถเดินได้แล้วในตอนนี้ วิเซนนิโอพูดกับแม็กด้วยท่าทางน่าสงสารพร้อมกับนำมือมาเท้ากรอบประตูไว้เพื่อพยุงตัวไม้ให้ล้มลง แม็กส่ายหัว ขอโทษด้วยเราเสิร์ฟอาหารในเวลาทำการเท่านั้น เงินไม่ใช่ปัญหาฉันจะจ่ายสองเท่าไม่สิเพิ่มเป็นสามเท่าเลย ฉันจะจ่ายเงินสิบแปดเหรียญทองสำหรับข้าวผัดหยางโจวหนึ่งจาน วิเซนนิโอหยิบกระเป๋าเงินของเขาออกมา แม็กปฏิเสธในทันที กฎก็คือกฎฉันจะไม่ทำมันถึงแม้ว่าคุณจะยอมจ่ายเงินเป็นสิบเท่า เขาพูด เดินไปทางนั้นประมาณห้าสิบเมตรแล้วคุณจะเจอกับร้านลาเมียน แม็กบอก คุณสามารถหาของกินได้ที่นั่นข้าวผัดหยางโจวไม่ใช่ของวิเศษแค่จานเดียวมันไม่ได้ช่วยเรื่องสุขภาพของคุณมากนักหรอก เอาละฉันจะกลับมาตอนอาหารกลางวันฉันคงต้องหาร้านน้ำชาเพื่อนั่งรอ วิเซนนิโอพูดอย่างทำอะไรไม่ได้ ลาก่อนนะคุณกะปลกกะเปลี้ยเดินดีๆและถ้าคุณล้มคุณอาจจะคลานกลับมาไม่ทันเวลาอาหารกลางวันก็ได้ เอมี่พูดอย่างจริงจังพร้อมกับโบกมือให้วิเซนนิโอเอช วิเซนนิโอที่อ่อนแรงยกคิ้วทำไมคำพูดห่วงใยของเธอถึงฟังดูแปลกๆ จากนั้นเขาก็ตระหนักถึงส่วนที่แปลก เธอเรียกใครว่าคุณกะปลกกะเปลี้ย ฉัน ฉันคือคุณกะปลกกะเปลี้ย วิเซนนิโอหันกลับมามองเอมี่แต่เมื่อเขาพบกับดวงตาที่ดูห่วงใยของเธอสีหน้าของเขาก็อ่อนลง เขาไม่มีทางเลือกนอกจากให้อภัยเธอ เขาอยากมีลูกมาตลอดแต่ภรรยาของเขาไม่ชอบเด็ก พวกเขาแต่งงานกันมาห้าปีแล้วเขาเหลือบมองแม็กครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้าและเดินออกไปอย่างช้าๆ พ่อพ่อคิดว่าคุณกะปลกกะเปลี้ยจะกลับมาที่นี่อีกไหม เอมี่ถามด้วยความกังวลในขณะที่มองดูการเดินของวิเซนนิโอ อาจจะนะ แม็กตอบในขณะที่วิเซนนิโอเดินสะดุดและเกือบจะล้ม จากนั้นเขาหันไปมองหน้าเอมี่ หนูบอกว่าหนูอยากเรียนเพลงที่สองใช่ไหม มาเถอะ เขาพูดพร้อมกับลูบหัวเธอ เอมี่ปรบมือเล็กๆของเธออย่างมีความสุข ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ใบหน้าของลูกเป็ดขี้เหร่ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่แต่มันก็ไม่กล้าที่จะร้องออกมา มันได้แต่เงยหน้าขึ้นมองเพดาน ยาเบะมิยาเองรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเช่นกัน เอมี่จะได้เรียนเพลงใหม่เหรอ เธอชอบเอลตัวน้อยคนนั้นจริงๆ และเธอก็ร้องเพลงได้ดีมาก แม็กปิดประตูจากนั้นก็เดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วหยิบกล่องเพลงออกมา เขาปิดการเล่นซ้ำแล้วกดปุ่มเพื่อเลื่อนไปเพลงถัดไปอย่างคาดหวัง เพลงที่จะเล่นออกมาจะเป็นเพลงอะไร ไฟสีสันต่างๆเริ่มกระพริบเอลตัวน้อยเริ่มเต้นอย่างหนักแน่นพร้อมกับเสียงกีตาร์ไฟฟ้าและกลองที่ดังขึ้น มันเป็นจังหวะที่รวดเร็วและฟังดูคุ้นเคยเล็กน้อย ดวงตาของแม็กเบิกกว้าง ระบบโกคุราคุโจโด โกคุราคุโจโด หนึ่ง นี่เป็นเพลงสำหรับเด็กเหรอ เขาพูดในหัวเสียงดัง หนึ่ง โกคุราคุโจโด โกคุราคุโจโด เป็นเพลงเต้นยอดนิยมที่มีชื่อเป็นภาษาไทยว่า ดินแดนสุขาวดี เป็นเพลงของวงแนวป๊อปร็อกคอกันไนเลีย ซึ่งเป็นยูนิตสองคนที่มี ไมมิซูฮาชิ ไมมิซูฮาชิ หรือที่รู้จักกันในชื่อ มาเรีย เป็นนักร้องและมี โยชิโนริอาเบะ โยชิโนริอาเบะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ โทคุโทคุ เป็นนักแต่งเพลง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่ละขอบคุณไปขายที่อื่นเถอะ แม็กย่นหน้าผากของเขาเมื่อเขาได้ฟังเมโลดี้ที่คุ้นเคยและมองดูการเต้นแปลกๆของเอลตัวน้อย ในฐานะที่เพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิตและเป็นที่นิยมอย่างยิ่งบน บิลลี่บิลลี่ บิลลี่บิลลี่ หนึ่ง มันจึงไม่ได้แปลกอะไรสำหรับเขา แต่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินมันจากกล่องเพลงของสาวน้อย นอกจากนี้การเต้นของเอลตัวน้อยก็แย่มาก ขายาวๆและชุดที่เธอใส่รวมทั้งการที่เธอเป็นหุ่นที่ไม่มีความยืดหยุ่น ใช่แล้วเพลงนี้มีไว้สำหรับคนหนุ่มสาวมันเป็นที่นิยมมากและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆเต้นได้ ระบบพูดอย่างสงบ มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆเต้น นายต้องเพ้อไปแล้วแน่ๆ แม็กพูดถ้าโกคุราคุโจโด สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆเต้นได้ งั้นก็ควรจะใส่ไอฟูโดโด อีฟูดูโด สอง ลงในหนังสือเรียน ว้าว ดวงตาสีฟ้าของเอมี่เบิกกว้างเธอมองไปที่เอลตัวน้อยบนเคาน์เตอร์ในขณะที่อุ้มลูกแมวเอาไว้ด้วยแขนข้างหนึ่งแล้วโบกมืออีกข้างและพยายามจะเต้นตาม ลูกเป็ดขี้เหร่กำลังขยันไปมาเพื่อมองดูเอลตัวน้อยเต้น ขาสั้นๆของมันขยับไปอย่างควบคุมไม่ได้ ยาเบะมิยาเองก็มองไปที่เอลตัวน้อยเช่นกัน เป็นเพลงที่เพราะมาก และการเต้นของเธอก็น่าสนใจ เธอพบว่าการเต้นของเอลตัวน้อยนั้นดูแข็งเล็กน้อย และเธอไม่เคยได้ยินเพลงที่แปลกประหลาดแบบนี้มาก่อน เธอไม่รู้ว่าเพลงนี้เล่นด้วยเครื่องดนตรีอะไร แต่เพลงนี้มีพลังมากราวกับเวทมนต์ เธอแทบจะไม่สามารถควบคุมแขนขาของตัวเองได้ ภาษานี้แปลกสำหรับเธอแต่มีบางอย่างในเสียงร้องที่ทำให้เธอรู้สึกเร้าใจเล็กน้อย ดูสิ เพลงนี้ดึงดูดความสนใจของลูกสาวของคุณ พนักงานเสิร์ฟสาวและแม้แต่แมวของคุณ ระบบพูดด้วยความโอ้อวดเห็นได้ชัดว่ามันพอใจมากกับปฏิกิริยาของพวกเธอ แม็กมองดูพวกเธอด้วยความแปลกใจ เขาดีใจที่ระบบไม่ได้แปลเพลงเป็นภาษากลางของโลกนี้ เนื้อเพลงมันชัดเจนเกินไป มันเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับ ใช่แต่ฉันสามารถแปลให้คุณได้ภายในห้านาที ระบบรีบพูดในทันที ฉันจะเก็บเหรียญทองคุณแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น ไม่ละขอบคุณไปขายมันที่อื่นเถอะ แม็กตอบอย่างเย็นชานี่เป็นวิธีการสร้างรายได้สินะ ความโลภในเงินนี่อยู่เหนือทุกอย่างจริงๆ เอมี่ดึงเสื้อของแม็กที่กำลังเหม่ออยู่ พ่อคะการเต้นแบบนี้น่าสนใจมากหนูอยากเรียนมัน เธอพูดอย่างคาดหวัง สีหน้าของแม็กดูแปลกไปเล็กน้อย สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นจริง หนูอยากฝึกเหรอ เอมี่พยักหน้า ใช่ค่ะ หนูชอบมันหนูอยากเรียนมันตอนนี้เลย เธอวางลูกแมวไว้บนเก้าอี้แล้วโบกแขนสั้นๆของเธอไปมาและพยายามที่จะเต้นตาม ฉันขอเรียนด้วยได้ไหมคะ ยาเบะมิยาถามอย่างลังเลเสียงของเธอเบาราวกับเสียงกระซิบและไม่ยอมสบตาแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนา แม็กมองไปที่สาวน้อยทั้งสองคนอย่างไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพลงนี้อาจจะไม่เหมาะกับเอมี่แต่การเต้นก็ยังนับว่าดีอยู่ แม็กคิดกับตัวเองเขามองไปที่เอมี่และยิ้มเมื่อเขานึกภาพที่เธอเต้นด้วยขาสั้นๆของเธอ เธอจะดูน่ารักมากยิ่งขึ้น ส่วนยาเบะมิยาเธอมีทุกอย่างที่จำเป็นในการเป็นนักเต้นหน้าอกใหญ่เอวคอดขายาวและชุดเมด แม็กไม่ได้ใช้เวลาคิดนานเกินไป ฉันคิดว่าไม่เป็นไรถ้าพวกเธออยากจะเรียนจริงๆ เขาต้องการให้พวกเธอมีความสุขและเขาสามารถแก้ไขท่าเต้นที่ไม่เหมาะสมของพวกเธอได้ พ่อคือพ่อที่ดีที่สุดเลย เอมี่พูดอย่างมีความสุขและเขย่ามือของเขา ขอบคุณค่ะหัวหน้า ยาเบะมิยาพูดพร้อมกับกระโดดด้วยความตื่นเต้น จากนั้นเธอก็กลับไปยืนด้วยท่าทางปกติของเธออย่างรวดเร็วและยิ้ม ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเธอมักจะอยากได้รับเสียงเชียร์และเสียงปรบมือจากฝูงชนด้วยการเต้นที่สวยงามเช่นเดียวกันกับเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสวยๆและเต้นอยู่บนเวทีที่ลานเอเดนในวันรำลึกสันติภาพ อย่างไรก็ตามในวันนั้นเธอทำได้แค่ดูพวกเขาเต้นเท่านั้น เธอไม่มีเวลาเรียนรู้วิธีการเต้น แต่ในตอนนี้มันต่างกันออกไปเอลตัวน้อยของเอมี่นั้นมหัศจรรย์ราวกับว่าเธอจะไม่มีวันเหนื่อย ยาเบะมิยะมั่นใจว่าเธอจะสามารถฝึกฝนการเต้นนี้ได้ เธอไม่สนใจว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน แม็กยิ้มตอบแต่เขาก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อเขาเห็นเอลตัวน้อยเต้นแบบแข็งๆเขาต้องอัปเกรดครูสอนเต้นคนนี้ก่อน ตัวเลือกการอัปเกรดทั้งสี่ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาอีกครั้ง หนึ่ง เปลี่ยนแหล่งพลังงานแบตเตอรี่ขนาด เอ สี่ ก้อนจะถูกแทนที่ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงพิเศษที่ชาร์จได้อย่างรวดเร็ว การชาร์จ สาม นาทีสามารถใช้งานกล่องเพลงได้นานถึง สาม ชั่วโมง ถ้าชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มจะสามารถใช้งานได้ถึง สาม วัน ราคา สิบ เหรียญทองอุปกรณ์เสริมที่ชาร์จ หนึ่ง อัน สอง เปลี่ยนแหล่งพลังงานและเสื้อผ้า นอกเหนือจากบริการเดียวกันกับตัวเลือกแรกคุณจะได้รับเสื้อผ้าสวยๆ สิบ ชุดสำหรับตุ๊กตาคุณสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เพียงแค่กดปุ่ม ราคา ยี่สิบ เหรียญทอง สาม เปลี่ยนแหล่งพลังงานและหน้าจอเลดนอกเหนือจากบริการเดียวกันกับตัวเลือกที่สอง คุณจะได้รับหน้าจอเลดสี่หน้าจอที่จะหันหน้าไปในสี่ทิศทางที่แตกต่างกันในขณะที่ปิดคลิปการเต้น ราคา หนึ่งร้อย เหรียญทอง สี่ เปลี่ยนแหล่งพลังงานและอุปกรณ์ฉายภาพสามมิติ นอกเหนือจากบริการเดียวกันกับตัวเลือกที่สองแล้ว คุณจะได้รับอุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรมที่ล้ำสมัย ภาพสามมิติที่ฉายแล้วดูสมจริงจากทุกมุมมอง มันเป็นนักเต้นที่สมบูรณ์แบบและสามารถสอนวิธีการเต้นตามความสามารถและความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของคุณ หนึ่ง บิลิบิลิ มิลิบิลี่ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งวิดีโอยอดนิยมของจีน มีทั้งแบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน มีความคล้ายคลึงกับ YouTube และ Netflix สอง อีฟูโดโด อีฟูดูโด เป็นเพลงโวกันลอยที่มีเนื้อหาค่อนข้างติดเรทจากซีรีส์เรื่อง ดี วาย ดีว่าที่แต่งโดยอูเมทอร่าและมีลูก้าเป็นนักร้องนำ